เวียดนามเคลื่อนไหว ลือหนักไทยจ้องตรวจเพศตู้เย็น ในชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามเคลื่อนไหว ลือหนักไทยจ้องตรวจเพศ ตู้เย็น ในชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบสาม สิงหาคม หกสิบแปด หลังจากสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย พูดถึงเหงียนทีบิกเตวียน หัวเสาตัวเก่งของเวียดนาม ที่ทำคนเดียว สี่สิบห้า คะแนน ในเกมชนะทีมชาติไทย สามต่อสอง คว้าแชมป์ซีวีลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติ โดยแย้มว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลโลก และสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย เริ่มมีการพูดคุยเรื่องการตรวจเพศนักกีฬาบ้างแล้ว ต่อมามีข่าวลือว่า ไทยเตรียมเสนอให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ เอฟ ไอ วี บี พิจารณาการตรวจเพศนักกีฬา ในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน ซึ่งไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ล่าสุดเลจิตเรือง เลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม หรือ วี เอฟ เอฟ ชี้แจงว่า จนถึงขณะนี้ เอฟ ไอ วี บี ยังไม่ได้ประกาศ หรือส่งเอกสารอย่างเป็นทางการไปยังสมาคมวอลเลย์บอลของทุกทีม ที่เข้าร่วมชิงแชมป์โลก รวมถึงสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม เพื่อแจ้งว่าจะมีการตรวจเพศนักกีฬาในรายการนี้ พร้อมย้ำว่าเราปฏิบัติตามกฎระเบียบเสมอ และทุกการแข่งขันจะมีข้อบังคับที่ชัดเจน
ความรู้สึกแฟนเวียดนาม สุดช็อก หลังสองนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม โดน เอฟ ไอ วี บี จับตรวจตัดสิทธิ์ชิงแชมป์โลก ในการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ณ เมืองสุราบายา ประเทศอินโดนีเซีย กระทั่ง เอฟ ไอ วี บี ออกแถลงการณ์ตัดสิทธิ์สองผู้เล่นเวียดนาม ออกจากการแข่งขัน และปรับเวียดนามแพ้ทุกแมตช์ที่ผู้เล่นสองรายดังกล่าวลงสนาม โดยหนึ่งในนั้นคือดัง ธิ ฮอง หรือเจ้าของฉายาอันเลื่องลือว่า ตู้แช่ ความรู้สึกแฟนเวียดนาม สุดช็อก หลังสองนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม โดน เอฟ ไอ วี บี จับตรวจตัดสิทธิ์ชิงแชมป์โลก เป็นอะไรที่ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เรากำลังถูกกลั่นแกล้งหรือไม่ เพราะการทำเช่นนี้กลายเป็นเจ้าภาพที่เข้ารอบ แม้แต่ระดับโลกยังกลัวทีมเรา ทีมเราแข็งแกร่งเกินไป แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง คงเป็นเรื่องที่อับอายมาก ผู้เล่นเราเก่งเกินไป จึงทำให้กลายเป็นเป้าหมาย ฉันรู้สึกเจ็บปวดแทนนักกีฬา พวกเธอฝึกซ้อมมาอย่างหนัก เพื่อการแข่งขันนี้ เอฟ ไอ วี บี ควรประกาศผลการตรวจให้ชัดเจน เพื่อให้แฟนวอลเลย์บอลเข้าใจ ทำไมถึงมาตรวจหลังจากเข้ารอบ สิบหก ทีมไปแล้ว นี่คือยุทธศาสตร์ทำลายกำลังใจทีมเราหรือเปล่า ถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจน ควรคืนความยุติธรรมให้ทีม ฉันหวังว่า วี เอฟ วี จะอุทธรณ์จนถึงที่สุด แฟนๆ จะอยู่เคียงข้างพวกคุณเสมอ อย่ายอมแพ้ นี่คือความช็อกครั้งใหญ่สำหรับวงการวอลเลย์บอลเวียดนามเราเลยนะ ไม่ว่าอย่างไร เราก็ภูมิใจในตัวพวกคุณ หวังว่าความจริงจะถูกเปิดเผยโดยเร็วที่สุด
ด่วนวอลเลย์บอลเวียดนามเสี่ยงโดนโทษหนัก หาก เอฟ ไอ วี บี ตัดสินว่าผิดจริง วันที่ สิบสาม สิงหาคม สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้ประกาศลงโทษทีมชาติเวียดนาม ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ประเทศอินโดนีเซีย หลังตรวจพบว่านักกีฬาจำนวน สอง คน ขาดคุณสมบัติในการเข้าร่วมแข่งขัน ทำให้ถูกตัดสิทธิ์ลงแข่งในรายการนี้ และทุกแมตช์ที่ทั้งสองคนมีส่วนร่วม จะถูกยกเลิกผลการแข่งขันทั้งหมด ตามข้อมูลล่าสุดมีรายงานว่าบทลงโทษอาจรวมถึง การปรับสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม เป็นเงินราว สามหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อผู้เล่นที่ผิด หรือประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับการระงับกิจกรรมของสหพันธ์ ทีม หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นเวลาสูงสุด สอง ปี ผลกระทบจากโทษดังกล่าวจะทำให้ทีมชาติเวียดนาม และสโมสรในประเทศ อาจถูกห้ามเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ ทั้งที่จัดโดยสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชีย และ เอฟ ไอ วี บี รวมถึงการแข่งขันระดับอาเซียน หาก เอฟ ไอ วี บี มีคำสั่งเพิ่มเติม อีกทั้งจะไม่สามารถลงทะเบียนนักกีฬาสำหรับการแข่งขันในต่างประเทศผ่านระบบโอนย้ายของ เอฟ ไอ วี บี ได้ ขณะที่ทีมเยาวชน รุ่น ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด ก็จะหมดสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติด้วย
เพื่อความโปร่งใส สื่อเวียดนามเปิดหลักฐานยืนยัน ดัง ธิ ฮอง เป็นหญิงแท้แน่นอน กลายเป็นเรื่องใหญ่ในวงการลูกยางโลกทันที กับการที่ทีมลูกยางเวียดนาม ถูกสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ เอฟ ไอ วี บี สั่งปรับผลการแข่งขันให้แพ้มากถึง สี่ เกม ในการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ประเทศอินโดนีเซีย จากการออกมาประกาศดังกล่าว ทำให้จากเดิมที่เวียดนาม รั้งอันดับสองของกลุ่ม เอ ต้องหล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม พลาดคว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และต้องหล่นลงไปเล่นในรอบจัดอันดับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ แทน โดยสาเหตุเกิดจากทาง เอฟ ไอ วี บี ได้ทำการตรวจสอบ ดัง ธิ ฮอง หมายเลข สิบสอง และเหงียนฟองกวิง หมายเลข ยี่สิบเอ็ด สองนักกีฬาเวียดนามหลังมีการร้องเรียนจากนานาชาติเกี่ยวกับเรื่องเพศสภาพของทั้งคู่ ซึ่งสุดท้าย สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี ตัดสินใจออกมาประกาศตัดสิทธิ์ ดัง ธิ ฮองห้ามลงแข่งขันในเกมที่เหลือเพียงรายเดียว ขณะที่เหงียนฟองกวิงสามารถลงแข่งขันได้ตามปกติ กลับมาลงเล่นเกมพบอียิปต์ ล่าสุดสื่อเวียดนามบางสำนัก ได้นำหลักฐานเป็นบัตรประชาชนของดัง ธิ ฮอง ที่สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามหรือ วี เอฟ วี เคยออกมาชี้แจงว่ามีการระบุเพศว่าเป็นหญิง รวมถึงปีเกิดที่ชี้ว่าไม่ได้โกงในเรื่องเพศและอายุแต่อย่างใด